ก็อยากว่าหากว่าช่วยเหลือได้ก็อยากจะให้ช่วยมีทางช่วยได้ไม่สุดความสามารถ <laughs> ไม่เรียกร้องจนเหลือเกินนะประมาณ 3-4 ปีอะไรเนี่ยนะที่มาช่วยอ่ะแล้วแต่แล้วตรงนี้ใช้ได้ประมาณปีหนึ่งแล้วไฟฟ้าไอ้ฟ้ามันผ่าที่อื่น แล้วก็มันสะท้อนแสงเนี่ยมันมีให้2 ดวง บนบ้านดวงห้องน้ำดวงหนึ่งที่มีติดไว้ให้อ่ะก็ได้ใช้มา
ทางยายได้มาติดต่อทาง องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลับของเรานะครับขอความอนุเคราะห์เรื่องไฟฟ้าที่อยู่อาศัยนะครับ จริงๆแล้วยายก็มาติดต่อทางเราอยู่เป็นประจำและผมก็ได้ประสานงานไปกับทางไฟฟ้าโพธิ์ทองเป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ครั้งนี้ยายก็ขอมายื่นเรื่องอีกนะครับผมก็ได้ติดต่อไปทางไฟฟ้าโพธิ์ทองแล้วนะครับทางไฟฟ้าโพธิ์ทองเบื้องต้นบอกจะลงสำรวจพื้นที่แล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่ายตรงนี้ว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ